ใช่ไหมน่า
ใช่
ใช่แล้วโอ้ให้กล้องดูสิมีหอยด้วย
นะ
ไม่ต้องล้าง
โอ้ต้องล้างก่อน
อ๋อต้องล้างก่อน
ไหนไหนไหนดูโชว์หน่อย
โอ้โห
เว้ยลมใส่ต่อ
โอ้ยลมใส่ต่อลมใส่ต่อ
พ่อมารับ
ไปเราขึ้นไปล้างปลากันดีกว่าไป เราขึ้นไปล้างปลาดีกว่าไหม
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวสิ <laughs> นี่เนี่ยปลาออมอย่างเยอะเลยเนี่ย
จงเอาปลาช่อนไปมกว่าไฟติดแล้วนะ
เราไปหมกปลากันดีกว่าไหม ไม่เอาเหรอตรงไหนอ่ะปลามันจะหมดแล้วเนี่ย
ปลารถไหมน่ะตัง
ไหนเหรอ
น่ะ
เออปลารดนี่ปลารดออมปลารดออม นี่ปลารดปลารดโอ้ หนู
หนูจับเอง
หนูจับเองเอาตังออกแล้วให้น้องจับลูก
มีเงี้ยงไหมน่ะ
โอ้ ไหนขอดูหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้
เหลือ
ย ว้ายอ้ายยังไม่หลุดยังไม่หลุด ไอออมไอออมจับให้ออมจับ
ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมา
ให้ออมจับให้ออมจับ เออ
ไปเลย
ยอด
หอย
ได้ปลารดใหญ่ด้วย
หอยตรงนี้
ลองมาหมอตำลูก
ไอ้น้ำมันรับปลา
ทำยังไงก็ได้ที่ให้ปลามันทุกแล้วมันกินได้